สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับวันนี้ เรื่องแรกเลยครับ Nokia หนึ่งจุดสี่ ราคาเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ รองรับแอปเป๋าตังด้วย งานนี้ Nokia นะครับ ประกาศขาย Nokia หนึ่งจุดสี่ ในประเทศไทยในราคา หก สองพัน ตัวที สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดที่จะออกมา แต่ว่างานนี้เขาออกมาด้วย ราคาเบาเนาะ มาพร้อมกับ Android Go Edition ดังนั้น Android สิบ นะครับ Go Edition สามารถอัปเกรด Android ได้ สอง เวอร์ชันนะครับ ถึง Android สิบสอง เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับ เอ่อ Qualcomm Snapdragon นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นรุ่นเล็กนิดนึงนะครับ ถ้าจะไม่ผิด สองสองห้า นะ ก็ รองรับ สี่จี นะครับ แต่ว่าตอนนี้มาพร้อม ROM กับ รอม สามสิบสอง กิก แรม สอง กิก นะครับ ก็เริ่มขายกันแล้วตั้งแต่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่ออกมาแล้วก็สามารถรองรับตัวแอปเป๋าตังได้เนาะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งถ้าหากใครชอบ Nokia นะครับ จริงๆก็เรียกว่าเป็นราคาถูกนะครับ แล้วเขาก็ทำตลาดในไทยมาโดยตลอดนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่ารุนแรงมาก อ่า แต่ว่าก็ยังมีรุ่นใหม่ออกมาตลอดนะครับ แน่นอนว่าเขารองรับตัวพวกแอปเป๋าตังไทยชนะด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกแอปประมาณนี้เขาเขาเรียกว่าไง เราทุกคนต้องมีการใช้งานนะเนาะ เพราะว่าในปัจจุบันรัฐเขาก็สนับสนุนส่งเสริมต่างๆ มีแคมเปญต่างๆมาตลอดเวลานะครับ แล้วเอ่อมันก็จะมีปัญหาว่าบางช่วงบางคนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเครื่องไม่รองรับนะ ก็มีปัญหามากมาย แต่ว่าคราวนี้มันก็จะมีเรื่องของตัวอย่างเนี้ย Android หนึ่ง Android อ่า เป็น Android Go นะครับ เวอร์ชันสิบ เนี่ย จนถึงเวอร์ชันสิบสอง อัปเกรด อัปเดตได้สองเวอร์ชันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเราใช้งานทั่วไปถ่ายรูปได้บ้างอะไรเงี้ย โซเชียลแอป จริงแรมเท่านี้ก็เพียงพอนะ ถ้าไม่ได้เน้นเล่นเกมเลยนะครับ ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมว่าก็ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ก็ราคาก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคด้วยนะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยครับ ก็ใช้งานทั่วๆไปได้ครบนะครับ ก็เป็นอันนึงที่ ที่ อ่า ลองดูแล้วกัน เผื่อว่าใครแบบอาจจะอยากได้เป็นเครื่องสำรองหรือซื้อให้ทาง อ่า ญาติพี่น้องนะครับ ที่ใช้สเปคไม่ได้แรงมากนะครับ ถัดไปครับ Nokia Oracle และ Sony ไม่ต้องการที่จะเข้าไปในงาน เอ็ม ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด Barcelona นะครับ ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งที่เรียกว่าเป็นงานใหญ่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ติดด้วยโควิดนะ ทำให้แบบเขามีการปรับเปลี่ยนแผน แล้วก็มีการจำกัดนะครับ การเข้าร่วมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีบางแบรนด์อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เข้าตามข่าวเลยครับ ก็อย่างเช่น เอ่อ Nokia Oracle Sony อย่างเงี้ยครับ เขาไม่ ไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมงานด้วยนะครับ ก็เพราะว่าไปอาจจะไม่คุ้มเนาะ มันต้องไปตั้งบูธ ต้องทำอะไรอีกแบบหลายๆอย่างนะครับ ก็ ต้องรอดูครับว่าอีเวนต์บาร์เซโลนาเนี่ยในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เขาจะมี เอ่อ เรียกว่า plan นะครับ ที่เอ่อจะออกมาเนาะก็ต้องรอติดตามกันอีกทีว่าเอ่อจริงๆเหมือนกับเท่าที่รู้คือเหมือนเป็น Exclusive แหละ แต่ว่าเขาอาจจะมีตัวออนไลน์ออกมาด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะแต่น่าจะมีตัว live event ออกมาให้ให้ชมกันแล้วครับ เพราะว่าในช่วงโควิดก็คงไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่ามีการ confirm แม้ว่าตอนนี้คือเราจะได้วัคซีนเริ่มได้วัคซีนกันบ้างแล้วนะครับ ในบางประเทศในหลาย ๆ ประเทศและประเทศไทยเองก็บุคลากรบางส่วนก็อาจจะได้ฉีดไปแล้ว แต่ว่า ก็แน่นอนว่ามันยังเป็นช่วงช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนก็การไปเนี่ยการไปงานสัมมนาต่างๆอะไรตามต่างประเทศเนี่ยมันก็อย่ายังเสี่ยงอยู่นะครับผม ก็ รอข่าวถัดไปแล้วกันนะครับผมว่าตัว เอ็ม ดับเบิลยู ซี นี้เป็นยังไงต่อไป ถัดไปครับ TicWatch นะครับ Pro S เขาบอกว่าใช้งานได้ สามสิบ วันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รองรับตัว Water Resistant หรือกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี มาตรฐาน ไอ พี หกแปด นะครับ Official แล้วหน้าตาสวยงาม TicWatch นี่ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเอ่อ การเขาเรียกว่าการดีไซน์หรือการ drop พัฒนาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ออกมาในตลาดได้คือค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ด้วยการใช้งานด้วยอะไรต่างๆนะเป็น Smart Watch ที่เอ่อเรียกว่ารองรับทั้งเอ่ออย่างนี้เขาบอกว่า Google Play แล้วก็รวมถึงตัว Google Pay นะครับ ไม่ Play นะ Pay ก็คือการจ่ายด้วย Google ซึ่งประเทศไทยเนี่ยยังยังไม่ได้ใช้งาน แล้วก็ยังมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ซี ด้วยเนาะ ก็มีเรื่องของหน้าจอ หนึ่งจุดสามเก้า นิ้วนะครับ เป็น AMOLED นะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ย สี่ร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซล ก็มีความละเอียดสูงเหมือนกัน แล้วก็หน้าจอเนี่ยเหมือนไอตัวหน้าบัตรนะครับ ใช้ Gorilla Glass สาม นะครับผม ก็จะมีตัว RAM หนึ่ง กิก แล้วก็ ROM สี่ กิก นะครับเขาการันตีได้ใช้งานได้ถึง สามสิบ วันเลยทีเดียว แล้วก็มี จี พี เอส ในตัวด้วยนะครับ แบตเตอรี่เขาบอกว่า สี่ร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ hours นะครับ เอ่อ ก็เรียกว่าใครที่เป็น เอ่อ แฟนๆนะครับของ TicWatch นะครับ รุ่นใหม่ก็ มาแล้วก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ ถัดไปบ้าง งานนี้เขาบอกว่า Oppo ครับ ล่าสุดวันนี้จริงๆเพิ่งเปิดตัวตัว อ่า ให้สั่งจองตัว Oppo Find เอ็กซ์ สาม ห้าจี ใช่ไหม ใช่สิ เอ็กซ์ สาม Pro ครับ Pro ห้าจี นะครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่มา แต่ว่าอันนี้คือเป็นข่าวนึงครับของ Oppo นะครับ ที่เขาบอกว่ามีแผนการผลิตแท็บเล็ตนะครับ เขามีการ develop แท็บเล็ต แล้วก็มีการผลิตออกมาด้วย ซึ่งจริงแล้วเราเคยเห็น อ่า จริงล่าสุดเนี่ยประเทศไทยเองก็มีตัวโชว์นวัตกรรมแล้วนะครับ ตัว อ่า Smartphone เนาะที่สามารถยืดหดหน้าจอได้นะครับ ออกมาเป็นมันเหมือนเป็นแท็บเล็ต แล้วก็หดหน้าจอเวลาพกพาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสะดวก แต่ว่างานนี้เขาบอกว่ามีแผนที่ทำแท็บเล็ตออกมาเลยนะครับ ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ปัจจุบันนะครับ ช่วงโควิดเนี่ย ทั้งแท็บเล็ตนะครับ ทั้งโน้ตบุ๊ก ทั้ง พี ซี เนี่ย มียอดสูงขึ้นนะครับ ซึ่ง Oppo ก็สนใจตลาดนี้เหมือนกัน แล้วก็เขาคาดว่าภายในปีนี้น่าจะได้เห็นกันรวมถึงตัว เอ่อ พวกโน้ตบุ๊กอะไรด้วยนะครับ ต้องต้องรอดูอีกแหละ เพราะว่า plan เขาเรียกว่าเทรนด์นะครับ อย่างหัวเว่ยเองนี่ก็ลุยทุกตลาดเลยนะ นอกจาก Smartphone ก็มีเพียบเลย Oppo เองก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่า ถัดไปครับ Xiaomi นะครับ อ่า Ninebot นะครับ Max จี สามสิบ พี นะครับ ก็จะเป็นตัวสกูตเตอร์นะครับ จริงๆก็เป็น อ่า จะเป็น Ecological ของ ของ Xiaomi นะครับผม งานนี้ก็จะเป็น Ninebot ตัวรุ่นใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Max สามสิบ จี สามสิบ พี นะครับ งานนี้ก็คือมันสามารถพับได้นะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่าง เอ่อ เรียกว่าไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ ก็คือขี่ไปแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ระยะทางก็หลายสิบกิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จะมาใหม่ก็จะมีสองสีเลือกเป็น silver แล้วก็ grey นะครับ ก็คือสีเทาแล้วก็สีเอ่อเงินนะครับ ให้เลือกนะครับผม ตัว เอ่อ กำลังวัตต์ตอนนี้มี สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ มอเตอร์ อ่า เป็นมอเตอร์กำลังวัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้ว maximum speed เนี่ยก็คือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ เป็น ลิเธียมไอออนนะครับ สิบจุดสอง แอมป์ hours นะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาบอกว่า สี่สิบ กิโลเมตรเนาะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง อ่า โดยประมาณนี้นะครับ ความยาวตัว ตัว เอ่อ สกูตเตอร์เนี่ยประมาณ สิบ นิ้วนะครับผม ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะมา ต้องบอกว่าในประเทศไทยเราก็มีขายอยู่นะ ก็สนใจก็เตรียมตัวรุ่นที่รุ่นใหม่ก็จะมาละ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ก็น่าสนใจนะครับ ราคาประมาณสัก สองหมื่น กว่า อ่ะ อันนี้ก็ว่ากันไป ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ใน ใน ในเขาเรียกว่า ในเครือ ก็ในเครือก็ได้มั้ง เดี๋ยวนี้ก็คือมันอะไร อะไรก็เสี่ยวมี่นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือเหมือนของจีนเข้ามาก็จะค่อนข้างจะถอดแบรนด์เสี่ยวมี่ออกไปนะ อาจจะเป็น ยู ยูพินเนาะ ยูพิน ยูปิน หรืออะไรเนี่ยนะครับ ที่เขา ที่เขาเป็น store อีกอันนึงเนาะ ที่เป็น เอ่อ ร่วมทุนจากเสี่ยวมี่ แล้วก็คัดของเข้ามาขายนะครับ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ย อย่าง เอ่อ ผู้ผลิตหรือว่าผู้จัดจำหน่ายนะ ที่เราเห็นตามทั่วตามห้างเนี่ยก็จะมี Ninebot ขายอยู่ด้วยนะครับผม ก็อันนี้ใครติดตามอยู่ก็ลองดูกันได้เลยนะครับ เอ่อ ถัดไปมีอะไรไหม เอ่อ ไม่มีแล้วสินะวันนี้ โอเค ก็สั้นๆเท่านี้แล้วกันครับ ไว้มาเจอกันใหม่วันถัดไปแล้วกัน วันนี้ขออภัย มีเท่านี้แหละ สวัสดีครับขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น Happy Tech Blog นะครับ Search ได้เลย รวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HappyTechBlog ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ